จะว่าไปแล้วอ่างล้างจานเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกับอ่างล้างหน้า เพราะอ่างล้างจานเนี่ยเป็นศูนย์รวมของคราบน้ำลาย เวลาเราทานอาหารเนี่ยรวบช้อนกินช้อน คราบน้ำลายเนี่ยมันก็จะอยู่บนช้อนบนจานเต็มไปหมด แต่เวลาล้างจานเนี่ยเราจะไม่คำนึงถึงเรื่องนี้ เราจะไม่คำนึงถึงคราบของแบคทีเรีย เราจะไปโฟกัสเรื่องของคราบมันเศษอาหารที่อยู่บนช้อนบนจาน สมัยก่อนเนี่ยการล้างจานเนี่ยจะนิยมล้างแบบน้ำแฟบหนึ่งน้ำ แล้วก็เป็นน้ำใสเนี่ยสองน้ำ เป็นแบบจุ่ม แต่สมัยใหม่เนี่ยก็เริ่มมาล้างแบบน้ำทิ้งไหลผ่านทิ้งนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวการล้างแบบน้ำผ่านทิ้งเนี่ยให้ความรู้สึกสะอาดกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมากกว่านะ ไม่ต้องเปิดแรงเปิดเบาๆ